ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านทุกคนเคยเห็นเคยชมการแสดงแบบจากหลายหลายเวทีมาแล้ว แต่ท่านผู้มีเกียรติคะเพื่อที่จะให้ผ้าถิ่นไทยผ้าไทยทุกทั่วราชอาณาจักรนั้นนะคะ เป็นรายได้ของชุมชน เป็นรายได้ที่มั่นคงของประชาชนทั่วประเทศ โดยน้อมนำเอาเอกลักษณ์ โดยถือว่าผ้าสินถิ่น
มีเชิงบนและเชิงล่าง พร้อมหน้านางค่ะ เป็นผ้าจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตัดเย็บโดยช่างท้องถิ่นในจังหวัดพังงา นั่งอยู่ใหญ่ ไปซื้อดอกไม้ได้เลยค่ะ
เรามีด้วยกัน2ราคาครับพี่อ๊อฟ
2 ราคา 20 บาทถ้าซื้อเป็นช่อ
200 บาทครับ
100 บาทถ้าซื้อเป็นช่อ
1,000 บาทครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทำการกุศลร่วมกันรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะเราจะสนับสนุนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับโดยเราที่ครับสามารถที่จะทำงานได้ครับผมเป็นชุดทำงาน
นี่
โอ้
แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่อำเภอเมืองพังงา
และ
เมื่อ
คุณนายเมืองแล้วครับ
นั่งอยู่ไม่ได้เพราะถ้านั่งอยู่อาจจะถูกย้ายไปบาเจาะ เราต้องรีบไปซื้อก่อนนี่นะคะ
ต้องรีบได้นะครับนะครับดอกไม้อยู่ทางด้านขวามือของเวทีเลย
ถูกต้องดอกระยมมาท่าแขนยาวตัดเย็บโดยชาวพื้นเมืองอำเภอ 15 ไม่รู้ไปไหน
ไม่รู้ไปไหน
ก่อนหน้านี้ไม่รู้ออกไปไหนมาก่อนนะคะ
ออกมาก่อน2 วันด้วย
ถูกต้องงานกาชาดมี10 วัน 10 คืนออกจากบ้านมาเดือนกว่าแล้ว นะคะ ท่านนายอำเภอเกาะยาวค่ะวาทีพันตรีอภิญญาศักดินันท์ค่ะเป็นผู้ชายที่นอกจากทำงานเก่งแล้ว
และยังไงอีกครับ
ยังหน้าตาใส่ผ้าสีเหลืองตรงนี้เป็นผ้าบาติกซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงาลายดอกจำปูนค่ะ
ครับซึ่งดูสวยงามและก็โดดเด่นทีเดียว
นะคะตัดเย็บโดยใช้ผ้าบาติกมาตัดเย็บเป็นสีเหลือง
ใช่ครับสวยงามมากอาจจะเป็นผ้าผืนเดียวกันเลย
นะคะ ส่วนภริยาของท่านค่ะคุณนายสาริสาเรืองให้อยู่เตียงหัก
เตียงหักเลย
ถ้าซื้อที่เขาหลังบิ๊กโฮมเตียงไม่หักแน่นอน
เตียงไม่หักรักกันยืนยาว
รักยืนยาว ดอกไม้มาหน่อยค่ะชาวอำเภอตะกั่วทุ่งขา
อย่าให้เสียชื่อนะครับพี่น้องชาวอำเภอตะกั่วทุ่งนะครับ
คุณซื้อเป็นช่อเลย ดอกละหนึ่งในยิ้มค่ะมาในชุดผ้าไหมไทยทั้งคู่ซึ่งใช้ผ้าผืนเดียวกันนะคะ
นะครับรู้ลึกรู้จริงจริงๆครับวันนี้ก็เพื่อความชุ่มเย็นนะครับถือว่าเป็นน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์
รู้ลึกรู้จริง เป็นฝนประทานพร
ครับผม
เพราะว่าวันนี้หันไปทางไหนก็มีสีเขียวต้นไม้ใบหญ้ารดน้ำสักนิดหนึ่ง
ครับผม นะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์ นะครับลำดับต่อไป่นะครับผมขอเรียน
นี โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาเป็นสาวสวยที่รับตำแหน่งใหม่สดๆร้อนๆนะคะ
นี่มาร้อนอุ่นๆอยู่เลยประเภทผ้าพื้นเมืองชุดย่าหยาครับผม
ชุดย่าหยานี้นะคะตัดด้วยผ้าลูกไม้หรือผ้าป่านรูเบียแขนยาวเข้ายิ้มหวานมากๆบอกแล้วว่าดอก
ยิ้มหวานมากๆโอ้โห
โอ้มันต้องไปกันแบบนั้นกันแล้ว
มันต้องไปกันแบบนี้นะครับ
ต้องไปแบบนี้แล้ว
ถ้าอยากกินโฮหมกต้องไปกินที่ไหนพี่อ๊อฟถึงจะอร่อย
ต้องไปกะไหลค่ะ
โอ้โหนี่ประชาสัมพันธ์ให้ที่บ้านพี่อ๊อฟอีกแล้ว
ประชาสัมพันธ์เลยค่ะสำหรับท่านวุฒิภา
ครับ จัดเป็นเสื้อคอตั้นนะครับแขนจีบกระดุมสีทองมีกระเป๋า2ใบนะครับตรงหน้า
ท่านนายอำเภอคุระบุรีนะคะท่านโยธาธิการและผังเมืองท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดค่ะท่านผู้ปกครองนิคมและก็ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา สวยงามมากๆเอาโบกไม้โบกมือทักทายแฟนคลับกันหน่อยค่ะ
โอ้ชุดนี้กินขาดครับขนาดชุดที่หนึ่งยัง
100 บาทถ้าขายเป็นช่อช่อละดอกสโตนนะคะมาในชุดผ้าปาเต๊ะแฟนซีประยุกต์นี่คือตัวอย่างของผ้าเจ้าสาวมาแล้วเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติมอบดอกไม้ค่ะ
นะครับลำดับต่อไปครับนางสาวพรเพ็ญจักรพงศ์นะครับ
คนต่อไปค่ะคุณพรเพ็ญจักรพงศ์ค่ะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงามาในชุดผ้าปาเต๊ะสีฟ้าแบบประยุกต์ใส่แล้วทำงานได้เป็น working woman ชาติจังหวัดพังงาวันนี้นอกจากหน้าตาดีแล้วยังถอนเงินมาปิดบัญชีเลย
เมื่อกี้ธนาคารหุ้นกันใหญ่
การกุศล อะไรก็ได้แต่แพ้คำว่าการกุศล
ใช่ครับผมนะครับเรามาทำความดีตัวแบบเสื้อนะครับเป็นผ้าทรงไทยประยุกต์นะครับเหมาะสำหรับการออกงานราตรีนะครับเสื้อตัวบนนะครับตัดเย็บด้วยผ้าไหมนะครับตัวกระโปรงตัดเย็บแบบหางปลานะครับด้วยผ้าทอมือหลังดิจิทัลพัฒนาเมืองนะครับจากสำนักงานจังหวัดพังงาครับผม
อันนี้สำนักงานจังหวัดพังงาส่งเข้าประกวด
โอ้โห คนนี้นี่เองที่ยืนอยู่หน้าเวที
ขอเสียงแฟนคลับเยาวาหน่อยแล้วจังหวัดพังงาค่ะ
ครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่านแน่นอนค่ะมีอีกไหมคะดอกไม้ของเราดอกละ20 บาทบอกว่าใส่แบบทันสมัยใส่แล้วทำงานได้
ครับผม ใส่แล้วก็สนุกด้วย
ได้ทุกโอกาส
ได้ทุกโอกาสนะครับตัวอย่างที่ดี
ตัวอย่างที่ดี
นี่คือตัวอย่างที่ควรทำ
เราบอกแล้วว่าคนจะมีความรักจริงๆแล้วไม่ยาก
ไม่ยากครับ
การจะมีความรักคุณต้องมีอุปกรณ์อยู่แค่2 อย่าง
มีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่ง
อย่างแรกคือราวคือที่ตากผ้า
อย่างที่สอง
อย่างที่สองคือปลั๊กคือแข็งแรงแล้ว
สำหรับการเซอร์ไพรส์ในตอนนี้นะครับ
อย่างเดียวที่เราต้องการบอกเจ้าหน้าที่
บอกว่า
อย่าลืมเก็บเงินนะจ๊ะ
นะจ๊ะกำนันบิลลี่นะครับโอนเงินให้เจ้าหน้าที่ด้วย
จ้ะ ขอบพระคุณมากโอนแล้วโอนล่วงหน้าแล้ว
นะครับ
นะคะโอนตั้งแต่วันไปปักผ้า คุณนายรับดอกไม้เสร็จแล้วส่งให้เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะวนไปขายต่อในชุดถัดไปค่ะ
โอ้นี่ครับเป็นคนโอ้นะครับน่ารักมากนะครับมีดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ให้กับทางภริยาด้วยนะครับท่านกำนันรณพลขวัญเส้งของเรานะครับ ครับ
เสื้อสีส้มแฝงตัวเข้ามา
ท่านสารวัตรกำนันตำบลถ้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ มีอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกระโสมหรือเปล่า
ถูกต้องท่านวิวัฒน์สงวนพงศ์จะให้ 30,000 ไหมคะ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนท่านวิวัฒน์บอกขนาด
นายท่านพิชยพัฒน์เรืองชาตรีและคุณนายสาริสานั่งอยู่ไม่ติด
มา นะครับท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรของแต่ละอำเภอของแต่ละตำบลมากันหมดนะครับวันนี้มาให้กำลังใจ
มากันหมดแล้ว ดิฉันอยากจะบอกผู้ชายคนนี้มากๆก็กวนคะ
อยากบอกว่า
แบบนั่งโต๊ะทำงานก็ดีในธีมสีชมพูแบบมีความรักนะคะ
โอ้เอาโอ้มีใครด้วยใครด้วย
เอ็นดูเรียกดอกไม้หน่อยลูก นี่เลยค่ะนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะเวลาเราออกงานเราก็พาลูกออกด้วยทุกวัน เป็นคุณนายทุกวันเลย
แต่ว่าท่านกำนันสมควร
บางวันกำนันบางวันซักผ้า
นะครับ
บางวันตากบางวันล้างจาน
สารพัด
สารพัดเลย
ภารกิจ
ทำหลายอย่างผ้าป่านหรือผ้าอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าใส่แล้วสนุกใส่แล้วสบายค่ะตกแต่งด้วยเข็มกลัดนะคะหรือว่ากอสังให้เข้าคู่กับผ้าปาเต๊ะค่ะ
กับพี่น้องตะกัวป่าผมมองว่าตอนนี้ต้องมาให้กำลังใจกันแล้วนะครับต้องมาช่วยกันให้กับครับมาให้กำลังใจมาแล้วป้าแต้วมาแล้
ถูกต้อง ป้าแต้วบอกว่าฉันก็อยู่ไม่ได้
ว อยู่ไม่ได้นะครับคนตะกัวป่า
เป็นคนมีน้ำใจมันค่ะ ชุดอาโปนะคะ หรือว่า
โกซัง
โกซ่างนะคะโกซังซึ่งใช้แทนกระดุมนะคะสร้อยคอแบบยาวแล้วก็ตุ้มหูแบบหางหงส์ค่ะ
ดูดี ดูดีมากนะครับให้แล้วนะครับคุณนายนำมามอบให้แล้วนะป้าวรภาไม่ยอมแพ้
ยอมแพ้ไม่ได้ สวยงามมากๆเลยนะคะ
สวยงามนะครับเป็นชุดที่ใส่แล้วมีความถูกต้องนะครับของชมรมของ
ลอยคอแล้วก็รอคอย
รอคอยดอกไม้อยู่นะครับ
คุณนายเดินออกมาให้ดอกไม้แต่จริงๆแล้วออกมาดูชุดใกล้ๆ เพราะว่าคุณนายเป็นคนชอบชุดที่ใส่สบาย
นะครับ
นะคะใส่สบาย ใส่สนุกแล้วตัดชุดแบบมีฐานะ
อันนี้ชุดนายหัวนายหัวนี่หมายความว่าไงนายหัวนี่
นายหัวบอกว่าเป็นผู้บริหาร
อันอยากถ้าพูดแบบดูดี
ดูดีชุดไหนหัวชุดไหนหัว
ชุดไหนวะครั้งหนึ่งนะครับชุดเต็มๆของแต่ละชุดอีกครั้งหนึ่งนะ
ชุดอาโปชุดครุยสั้นชุดครุยยาวชุดตึงเผาชุดอาจ้อชุดครุยใต้โอมากันเต็มหมด
ชุดนายหัวหญิง
นายหัวหญิงนี่ชุดราตรียาวนะคะตัดเย็บจากผ้าบาติกลายพระราชทานลายท้องทะเลไทยค่ะโทนสีชมพูบานเย็นผลิตจากบล็อกโลหะพิมพ์มือจากกลุ่มนาตยาบาติกค่ะ
อยู่ที่ไหนพี่อ๊อฟทราบไหมนาตยาบาติก
ท้ายเหมือง
อยู่ท้ายเหมืองนะ
ดีม่วงหน่อยๆ
ครับผม
เข้าคู่มากับพี่สาว
กับพี่สาวนะคนนี้นะ
ผลิตจากบล็อกโลหะพิมพ์มือกลุ่มนาตยาบาติกเช่นเเดียวกัน
ครับหรือของกลุ่มของพี่ตาลของเรานี่เองนะครับ
บ้านอยู่ตะกั่วทุ่ง
แต่เป็นคน
ไปซื้อที่ไปให้ทำที่ท้ายเหมือง แล้วมาเดินที่เมืองพังงา
นะครับก็
อาทิตย์
วันอีกคนหนึ่ง
เช้าวันจันทร์
ติดกันเลย
ติดกันเลย เพราะว่าเช้าวันจันทร์ถ้าใส่สีเหลืองสิทธิโชคถูกโฉลกดี
อายะนี้ดู
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับสวยงามจริงๆนะครับนี้เป็น
สวยงามมากๆค่ะ
ชุดของคณะกรรมการพัฒนาสตรีนะครับเป็นชุดของผู้นำท้องถิ่นนะครับทางท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็คุณภรรยานะครับของท่านพัฒนาการด้วย
พี่จุ๊บบอกว่าเข้ากับยุคและสมัย
นะครับ ครับผม
เวลาคุณเข้าไปในโซเชียลมีเดีย
ครับผม
มีแบบเยอะแยะมากมายทำให้ผ้าไทยใส่แล้วสนุก
ใช่ ใส่แล้ว
สบาย
แล้วก็ใส่แล้ว
รักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตัดเย็บโดยคุณกันตินาเขาบอกว่าอย่าเรียกป้าได้ไหม
เอาเลย อย่าเรียกป้าได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
ถ้าเรียกพี่จะให้กินขนม 15,000 ยกลดเหลือมา
ถ้าเรียกป้า
5,000 น้องสายน้องนะ
แม่พรแม่พรด้วยแม่พรด้วย
น้องพรน้องพร
น้องพรน้องพร
คนนี้ใช่ไหม
คนนี้แหละครับ
คนนี้ที่สดใสรุ่งโพธิ์ทองแต่งเพลงให้
รักน้องพร
นี่แหละมาจาก ประเภทที่ใส่ของผ้าในวันนี้คือผ้าไหมนะคะชุดราตรียาวผ้าไหมแท้ตัดเย็บโดยร้านจันยาตะกั่วป่าลักษณะเด่นของผ้าคือจะเป็นผ้าเหลือบแบบสองสี
ครับผม
นะคะ ขอเสียงแฟนคลับของแม่ซุยหน่อยแล้ว
ท่านกาชาดจังหวัดพังงาอยู่ไหนเอ่ยครับ
ซื้อดอกไม้ด้วย
ซื้อดอกไม้ด้วยนะครับนำโดย
ขอบพระคุณนะคะ
ท่านนายอำเภอเกาะยาวเมื่อกี้
ว่าที่พันตรี อภิญญาศักดินันท์ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวท่านจะนำว่ายน้ำกลับไปให้ค่ะ ท่านนายอำเภอบอกผมไม่กลับผมนอนแถวแถวนี้แหละ
นะครับ
แปลกมากๆเลยนะคะงานสีแดงนะคะซึ่งปักด้วยดอกสีเหลืองทองนะคะสวยงามมากๆ
โอ้สวยงามนะครับประเภทของพี่น้องมุสลิมดีจริงๆ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีลดแบบลดสุดๆสวยงามมากๆ
นะครับนี่นะครับ เป็นอีกตำแหน่งของท่านก็คือท่านที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาเหล่า
อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กางเกงผ้าทอมือปักลายขอจากจังหวัดลำพูนตอนนี้คนที่ทอและปักให้ดูอยู่ทางไลฟ์
ที่มา ดูอยู่ทางไลฟ์ด้วย
ลงไลฟ์สดอยู่ทางเพจ PR พังงา
จะโชว์ยังไงได้หมดเลยนะครับโอ้โหตอนนี้เป็นชุดการเดินแบบ finale
พี่ฝนคะพี่ฝนคะสำนักงานพัฒนาชุมชนไม่ตบมือให้ค่ะ
เอาขอเสียงสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาหน่อยแล้ว
5 คนข้างๆเวทีตบแบบปลอมๆค่ะพี่ฝน
ที่ฟ้องอย่างแรงเลยพิธีกร
ท่านท้องถิ่นนะคะท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะ
ท่านท้องถิ่น รายการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานะครับ
ผู้ที่แสดงแบบผ้าไทยเสร็จเรียบด้วยบล็อกโลหะปรับเชิงผ้าจากเขาตะปูและเส้นคลื่นที่มีตัวปลาเป็นพระอาทิตย์ค่ะ
โทนสีเหลืองอมเขียวนะครับที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับการเติบโตตัดด้วยแถบสีเทาแทนสีของภูเขาหินครับผม
ผ้าบาติกผืนนี้นะคะ
ดำรงชิมพักตอนนี้กำลังซื้อดอกไม้โอ้โหจัดส่งชุดใหญ่
ตอนแรกที่คนอื่นเดินนะให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวนางแบบนายแบบทุกท่านเดี๋ยวขอเป็นโค้งแบบโค้งไหมครับ
ขออนุญาต
ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษหนึ่งในหลาย ๆ กิจกรรมที่พวกเรานะคะ ทั้งด้านจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกับพวกเราเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาแล้วก็ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมพยายามที่จะรังสรรค์หรือว่าให้มีกิจกรรม
นางแบบนายแบบไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นผู้มีเกียรติทุกท่านที่มานั่งชมวันนี้นะครับ ที่มาร่วมกันงานนี้เรามาร่วมกันนะครับเน้นการมีส่วนร่วมเน้นความสนุกสนานที่สำคัญคือเรา
ขออนุญาตเป็นแบบหน้านะคะนี่พิซซ่า สุขดีสุขดี
ภาพก็ดีสิ่งแวดล้อมก็งาม
สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสุขภาพค่ะ พังงา โอ้อีกครั้งอีกครั้ง